ผมไปซื้อหนังสือมาอ่านประเภทบอกว่าหน้าบ้านต้องมีแบบนี้แบบนี้นั่นใช้ไม่ได้
ไม่ได้
บ้านใครบ้านมันทิศใครทิศมันในเมืองนอกเมืองภูเขาแม่น้ำไม่เหมือนกันอีก
ภูมิประเทศแล้วก็ประเทศ ก็ไม่เหมือน
อือฮึ อือฮึ
ประเทศบางประเทศบังคับให้รถเดินจากขวาไปซ้าย
อืม
อย่างเช่นประเทศไทย
ครับ
บางประเทศให้รถเดินจากซ้ายไปขวาอย่างเช่นประเทศจีน
ครับ อืม
ลักษณะการเคลื่อนตัวของพลัง
ครับ
เป็นลักษณะของความ แตกต่างกัน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นประตูก็จะเปิดที่ในลักษณะเดียวกันไม่ได้
อ๋อ รถยังมีพวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยขวาดังนั้นฮวงจุ้ยก็ต้องมีการกลับด้านเป็นธรรมดา
ก็เหมือนกับเราเอารถพวงมาลัยขวาไปขับในถนนที่ขับรถพวงมาลัยซ้าย
อืม
มันก็ไม่เนียนนะ
ผมได้เปิดหนังสือที่อาจารย์เขียนเอาไว้หลายต่อหลายเล่มอย่างหนึ่งที่ผมเห็นก็คือว่าอาจารย์มักจะบอกว่าฮวงจุ้ยมันไม่มีสูตรสำเร็จฮวงจุ้ยรีบร้อนไม่ได้
ครับ
ฮวงจุ้ยเป็นเรื่องที่ต้องคอยสังเกตและหมั่นทำไปเรื่อยๆทุกวันทุกวัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเราผมละกันนะฮะจะไม่เร่งรัดอาจารย์แล้วกันว่าวันนี้เราจะเข้าบ้านจะไปทางนู้นทางนี้ คุยกันบ้านคุยกันไปตรงไหนได้จากตรงไหนที่อาจารย์บอกมาก็ถือว่าเป็นความรู้ฮวงจุ้ยไปเรื่อยๆแล้วกัน
อันนี้ เรียกว่าคุณเมย์นี่ ผ่านขึ้นอีกชั้นหนึ่งแล้ว
อือฮึ